เงินฝากประจำปลอดภาษี 24 เดือน ธ.ก.ส. สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่น่าสนใจมากๆสำหรับคนที่ต้องการออมเงิน และได้ประโยชน์จากการยกเว้นภาษี นั่นคือ เงินฝากประจำปลอดภาษี 24 เดือน จากธนาคารเพื่อการเกษตร และสหกรณ์การเกษตร หรือ ธ.ก.ส. ถ้าคุณกำลังมองหาช่องทางการออมที่ได้ดอกเบี้ยดี และยังไม่ต้องเสียภาษี วันนี้เรามาดูกันว่าผลิตภัณฑ์นี้น่าสนใจแค่ไหน ผลิตภัณฑ์คืออะไร เงินฝากประจำปลอดภาษี 24 เดือน เป็นบัญชีเงินฝากประจำพิเศษ ที่ออกแบบมาเฉพาะสำหรับบุคคลธรรมดา ที่ต้องการออมเงินระยะกลาง เงื่อนไขผู้ฝาก อายุตั้งแต่ 7 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป มีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทย ตามทะเบียนบ้าน ท.ร. 14 เปิดได้เพียงหนึ่งบัญชีต่อคน นับรวมทุกธนาคาร จำนวนเงินและระยะเวลา จำนวนเงินฝาก ขั้นต่ำ 1,000 บาท สูงสุด 25,000 บาทต่อเดือน ระยะเวลา 24 เดือน 2 ปี การฝากเงินแบบนี้หมายความว่า หากคุณฝากเดือนละ 10,000 บาท จะได้เงินต้นรวม 240,000 บาท ภายใน 2 ปี วิธีการฝากเงิน กฎการฝาก ฝากเดือนละ 1 ครั้ง เป็นจำนวนเท่ากันทุกเดือน รวม 24 ครั้งตลอดระยะเวลา 24 เดือน ฝากได้วันใดก็ได้ภายในเดือนนั้นๆ ไม่เกินวันสิ้นเดือน ห้ามขาดฝากเกิน 2 ครั้ง มิฉะนั้นจะหลุดจากโครงการ ตัวอย่างบัญชี หากเปิดบัญชีวันที่ 1 มีนาคม 2568 ด้วยเงิน 10,000 บาท ต้องฝากทุกเดือนจนครบ 24 ครั้ง บัญชีจะครบกำหนดวันที่ 1 มีนาคม 2570 จุดเด่นสุดพิเศษ ประโยชน์ที่ได้รับ 1. ยกเว้นการเสียภาษีดอกเบี้ย 100% 2. ได้รับดอกเบี้ยครั้งเดียวเมื่อครบกำหนด 3. อัตราดอกเบี้ยตามประกาศของธนาคาร ตรวจสอบล่าสุดที่ www.baac.or.th ตัวอย่างผลตอบแทน หากฝากเดือนละ 10,000 บาท เป็นเวลา 24 เดือน เงินต้น 240,000 บาท ดอกเบี้ยประมาณ 6,606.85 บาท ขึ้นอยู่กับอัตราดอกเบี้ย รวมได้รับ 246,606.85 บาท บัญชีคู่โอน คุณจำเป็นต้องมีบัญชีรองรับเงินเมื่อครบกำหนด ได้แก่ ออมทรัพย์ใช้สมุทร ออมทรัพย์ทวีโชค Senior Savings A Savings Young Smart E Savings เมื่อครบ 24 เดือน ธนาคารจะโอนทั้งต้นเงินและดอกเบี้ย เข้าบัญชีคู่โอนโดยอัตโนมัติ และปิดบัญชีเงินฝากประจำโดยอัตโนมัติ ข้อควรระวัง ข้อจำกัดสำคัญ 1. ไม่สามารถถอนเงินบางส่วนได้ หากต้องการถอนต้องปิดบัญชีทั้งหมด 2. หากขาดฝากเกิน 2 ครั้ง จะหลุดจากโครงการ และไม่ได้ดอกเบี้ยตามเงื่อนไข 3. การถอนเงินต้องทำที่สาขาที่เปิดบัญชีเท่านั้น บริการที่สะดวก ช่องทางการฝาก ธ.ก.ส. ทุกสาขา บริการโอนอัตโนมัติ ตั้งโอนจากบัญชีออมทรัพย์รายเดือน ยกเว้นค่าธรรมเนียมภายในสาขาเดียวกัน ช่องทางสอบถาม ธ.ก.ส. Call Center 0255550055 24 ชั่วโมง ศูนย์บริการลูกค้า 1593 เวลาทำการ เว็บไซต์ www.baac.or.th สรุปและข้อแนะนำ เหมาะสำหรับใคร คนที่มีรายได้สม่ำเสมอ และต้องการออมเงินระยะกลาง ผู้ที่ต้องการประโยชน์จากการยกเว้นภาษี คนที่มีวินัยในการออมเงินและไม่ต้องการถอนก่อนกำหนด ข้อดี ยกเว้นภาษีดอกเบี้ย 100% บังคับออมเงินได้ดี อัตราดอกเบี้ยตามประกาศของธนาคาร มีบริการโอนอัตโนมัติ ข้อควรพิจารณา ไม่สามารถถอนเงินบางส่วนได้ ต้องฝากครบ 24 เดือน หากขาดฝากเกิน 2 ครั้งจะหลุดจากโครงการ นี่คือข้อมูลเกี่ยวกับเงินฝากประจำปลอดภาษี 24 เดือน จาก ธ.ก.ส. หากคุณสนใจหรือมีคำถามเพิ่มเติม แนะนำให้ติดต่อสาขา ธ.ก.ส. ใกล้บ้าน เพื่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องสรรสาระด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข้อมูลผลิตภัณฑ์ทางการเงินดีๆ แบบนี้ สวัสดีครับ